ขอบเสื้อหลวมเกิน เทคนิคเย็บแก้เสื้อคอกว้างให้พอดีอกแบบไม่ต้องตัดใหม่ ขั้นตอนง่ายๆ ปรับขอบเสื้อคอกว้างให้พอดีทรง วางเสื้อราบบนโต๊ะแล้วจัดแนวตะเข็บไหล่ทั้งสองข้างให้ตรงกัน วัดระยะจากตะเข็บไหล่ลงมายังขอบเสื้อด้านหน้าเพื่อหาจุดที่อกใหญ่เกินพอดีแล้วทำเครื่องหมายไว้ จากจุดเครื่องหมายลากเส้นทแยงมุมขึ้นไปหาตะเข็บไหล่ ใช้เข็มและด้ายเล็กเย็บตามเส้นทแยงที่วาดไว้เย็บให้แน่นแต่เรียบเพื่อไม่ให้เห็นรอยเข็มจากภายนอก ใช้ฝีเข็มเล็กและถี่ขึ้นบริเวณขอบอกเพื่อให้แน่นกระชับดูเรียบร้อย เมื่อเย็บถึงปลายเส้นให้เดินเข็มย้อนเข้าไปด้านในและตัดด้ายส่วนเกินออก ทำเช่นเดียวกันกับอีกฝั่งเพื่อให้ทรงสมดุลไม่เบี้ยว หากขอบเสื้อยังหลวมอยู่ให้ดึงสายหรือเย็บเพิ่มเล็กน้อยจนได้ทรงที่ต้องการ หลังเย็บเสร็จเสื้อจะกระชับขึ้นโดยไม่เห็นรอยเข็มและยังดูดีเหมือนใหม่ ใช้ด้ายบางและสีใกล้เคียงเสื้อผ้าจะทำให้เนียนเป็นธรรมชาติเหมาะกับเสื้อผ้าบางเช่นเสื้อฤดูร้อน